นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนนะครับ การ ใช้นะครับ IDEA KIT นะครับในรูปนี้นะครับ ก็คือการต่อสิ่งของนะครับให้ โดยใช้เนี่ยมันจะมี IDEA KIT เป็นชิ้นเป็นชิ้นให้เราต่อมันสามารถบิดโค้งงอได้นะครับนะเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรออกจากไอเดียเรานะครับเราสามารถที่จะเอาไปใช้ในการประดิษฐ์ออกแบบต่างๆ ตามจินตนาการของนักเรียนนะครับเราสามารถที่จะ สร้างสิ่งของจำลองขึ้นมาได้ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นยานพาหนะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราสนใจนะครับต้องการนะครับประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวนะครับวันนี้ครูจะแบ่งกลุ่มนะครับให้กลุ่มละ5คนแล้วก็ให้ตัวแทนกลุ่มนะครับออกมาเลือก IDEA KIT เนี้ย ได้กลุ่มละ20ชิ้น นะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตหรือว่าเป็นตัวต่อนะครับ20ชิ้นเดี๋ยวครูจะมีโจทย์ให้นะครับวันนี้จะมีโจทย์เกี่ยวกับ การออกแบบนะครับ ยานพาหนะแล้วกันวันนี้โจทย์คือยานพาหนะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มช่วยกันนะครับโดยเอาไป20ชิ้นเนี่ยเสร็จแล้ว ให้ใช้ให้หมดอย่าให้เหลือนะครับถ้ามันไม่พอเดี๋ยวครูจะมีเพิ่มให้อาจจะเป็นกลุ่มละ10ชิ้นหรือว่าแล้วแต่นะครับให้เรามาหยิบเอาตามจำนวนที่กำหนดให้ เราก็ออกแบบตามจินตนาการเลยยานพาหนะในอนาคตก็ได้นะครับ ในชีวิตประจำวันที่เรามองเห็นก็ได้จะเป็นเครื่องบินยานอวกาศนะครับหรือว่า อะไรล่ะจักรยาน เรามองเห็นในหนังก็ได้นะครับ ยานพาหนะจำเป็นต้องเป็นพวกรถยนต์พวกอะไรไหม เป็นม้าได้ไหม นะครับเป็นสัตว์ก็ได้นะครับที่เราสามารถ นั่งได้อะไรเป็นยานพาหนะพาเราเดินทางไปได้แทนเท้าเรานะครับพวกนี้นะ นะครับเดี๋ยว ห้องเรามีกี่คน38นะครับ38 40เนาะ เอากลุ่มละ5คนนะครับ นะนั่งใกล้ๆกันเลยจะได้ง่ายๆนะครับจับเลย1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ไล่ไปเลยนะครับฝั่งนี้เหมือนกัน นะครับเอาหันหน้าเข้าหากันได้เลยนะครับแล้วให้ตัวแทนกลุ่มนะครับ นะออกมากลุ่มล กลุ่มละ2คนนะครับให้คะแนนกลุ่มละ2คนนะ แล้วให้มาเอาอุปกรณ์ได้เลยนะครับ อุปกรณ์ตรงนี้หยิบได้เอากลุ่มละ25ชิ้นแล้วกัน นะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนเรานะครับแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอผลงานตัวเองนะครับเริ่มจากกลุ่ม J ก่อนเลยนะครับว่า เราสร้างขึ้นมาเป็นยานอะไรนะครับมันใช้ประโยชน์ยังไงนะครับมันพิเศษมีอะไรพิเศษไหมนะครับแต่ละกลุ่มนะครับเอาเริ่มเลยครับกลุ่มแรก
ครับ อันนี้เป็นเหมือนเฮลิคอปเตอร์ทหารครับ ผมตั้งชื่อมันว่าคอปเตอร์ไซย่าครับ
คอปเตอร์ไซย่าตบมือให้เพื่อนหน่อยคอปเตอร์ไซย่านะครับเป็นชื่อแบบว่าเป็นไง มาจากหนังการ์ตูนด้วยรวมกับทหารด้วยมันใช้ประโยชน์ยังไงมีอะไรบ้าง
มัน
อธิบายแต่ละส่วน
ไอ้ส่วนนี้นะครับ มันสามารถควบคุมได้เหมือนกันครับ ทั้งสามส่วนนี้ไอ้สีเทาสีเหลืองและสีฟ้าครับมันสามารถควบคุมได้ทั้งสามเครื่องยนต์เลยครับ ถ้าสมมติว่ามีเครื่องยนต์ตัวไหนดับ มันก็เป็นพลังงานสำรองไอ้ตัวนี้กำลังบินได้เหมือนกันครับ
อ๋อมันสามารถ เป็นไงสามารถทดแทนกันได้นะครับในพลังงานแต่ละที่นะครับ ตั้งชื่ออะไรนะครับ
คอปเตอร์ไซย่าครับ
ตบมือคอปเตอร์ไซย่านะครับ ขอบคุณมากครับเชิญ กลุ่มต่อไป ตัวนี้ใครเชิญ เชิญครับเชิญครับ เอาฟังนะครับเอาฟังเพื่อนนะครับตรงนี้เหมือนกันครับชื่อผลงานเราแล้วก็มันทำงานยังไงนะครับแล้วก็มีประโยชน์อะไรบ้าง
อันนี้นะครับเราตั้งชื่อมันว่า Motor Bike and Wind ครับ
มอเตอร์อะไรนะ
Motor Bike and Wind ครับ
Motorbike and Wind
ซึ่งแรงบันดาลใจนะครับมาจากจักรยานนะครับซึ่งอนาคตของเราอาจจะมีจักรยานบินได้ก็ได้
จักรยานบินได้
โดยมี สามารถคนปั่นได้2คนนะครับเราจะไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานไฟฟ้ามากครับเราเพียงใช้แค่มอเตอร์ครับ
Motorbike
Wind ครับ
and Wind นะครับตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ นี่ ก่อนเดี๋ยวจะเพิ่งไปเอา motorbike and wind นะครับเมื่อไหร่ที่เราขี้เกียจปั่นมันก็จะใช้พลังงานที่เราเป็นไงสะสมไว้ใช่ไหมนะครับสะสมไว้ในมอเตอร์ที่เราสะสมไว้เสร็จแล้วมันจะเอามาทำงานในใบพัดบินได้นะออกกำลังกายบ้างถ้าเราเหนื่อยเราก็เป็นไง พักให้เราใช้มอเตอร์ทำงานได้โอเคขอบคุณมากครับ กลุ่มที่ 3กลุ่มต่อไป เชิญ กลุ่มนี้ครับเชิญ มันคืออะไรก็ไม่รู้รอดูนะครับเพื่อนจะมาบอกนะ โอเคกลุ่มนี้ที่3โชว์เพื่อนหน่อยโชว์เพื่อนหน่อยมันคืออะไรครับมันคืออะไรตั้งชื่อมัน มีประโยชน์ยังไงแล้วมันทำงานยังไงบ้างครับ
เอาเพื่อนพูดสิ
บอกเลย
จักรยานคันนี้ชื่อว่า
ชื่อว่าอะไร
จักรยาน ล้อใหญ่ไฟกระพริบ
ล้อใหญ่ไฟกระพริบ มันชุดใหญ่ไฟกระพริบไหม
ไม่ได้พูด
นะครับมันทำงานยังไง
ก็คือมันไม่มีที่ถีบ
แล้ว อ๋อเป็นจักรยานที่ใช้พลังงานไฟฟ้านะครับในการทำงานไม่ต้องถีบนั่งเฉยๆสบายๆในอนาคตเราใช้โซลาร์เซลล์ นะครับ แล้ว นะ มันสามารถไฟฟ้าชาร์จครั้งหนึ่งมันเดินทางได้กี่กิโล
89 กิโล
89 กิโล จักรยานแห่งอนาคตนะครับ เป็นจักรยานแห่งอนาคตนะครับ อะไรนะล้อใหญ่ไฟกระพริบนี่ล้อใหญ่ข้างหน้าไฟกระพริบนะครับไม่ต้องมีที่ถีบนะใช้พลังงาน แบตเตอรี่ชาร์จนะครับ ตบมือให้เพื่อนนะครับ มากครับ เฮลิคอปเตอร์ มันน่าต้อง ตลกแล้วอย่างนี้ ดีดี
เฮ้ยไปยืมของคน
อ่ะ ให้บอกชื่อผลงานของกลุ่มตัวเองนะครับแล้วก็มันทำงานยังไงบ้างมันมีประโยชน์ยังไงเอาเชิญ เอาเลย
อันนี้คือเฮลิคอปเตอร์อาดิดาสไนกี้
คอเอเตอร์รองเท้า
นะครับ เราจะ X กับอาดิดาสกับไนกี้ทำให้เกิดการเนื้อผ้าชั้นดี ทำให้การล่อนจากอวกาศลงมาทำให้ไม่ระเบิดครับ
คืออันนี้คือยานที่มันสามารถบินขึ้นไปในอวกาศได้นะครับแต่ตรงในเป็นของเฮลิคอปเตอร์สามารถออกไปหานาซาได้ประมาณนั้นเพื่อสามารถสื่อสารได้ นะครับแต่กลับมาไม่รู้จะรอดหรือเปล่า อาจจะตายก่อนนะครับ โอเคตบมือเพื่อนหน่อย บอกชื่อมาก่อนว่าคืออะไร แล้วมันทำงานยังไงใช้ประโยชน์ยังไงบ้าง เอาเลยเชิญเลยครับ ชื่อว่าอะไร ผลงานของชื่อว่าอะไร
งานนี้ชื่อว่าเครื่องบินไม่เต็มนะครับ
นะ เครื่องบินไม่เต็ม
อันนี้ครับ สังเกตจากล้อข้างล่างนะครับอันนี้สามารถเปลี่ยนเป็นล้อเมื่อคุณอยากเปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ครับ จากเครื่องบินเป็นรถได้ครับ
จากเครื่องบินเป็นรถได้จากรถเป็นเครื่องบินได้เอาง่ายๆรถบินได้ เครื่องบินวิ่งได้รถบินได้นะครับอันนี้ มันขับยังไงมันใช้พลังงานอะไร
มันใช้พลังงานสองอย่างครับ
ครับ
อย่างแรกคือน้ำมันอย่างที่สองคือแสงอาทิตย์ครับและลมครับ
ยกโชว์เพื่อนหน่อยยกโชว์เพื่อนหน่อย นะครับมันบินฝั่งไหน
นี่ฝั่งนี้ครับ
ฝั่งนี้แล้วมันจะเป็นล้อฝั่งไหน
ฝั่งนี้ครับ
อ๋อ อันนี้นะครับเครื่องบินบินได้ถ้าเมื่อไหร่มันบินมันกลับด้านมาฝั่งนี้มันจะบินขึ้นอากาศได้ถ้ามันกลับด้านปุ๊บที่มาอย่างนี้มันจะเป็นรถ วิ่งถนนได้สบายนะครับ อาจจะเป็นเรือก็ได้ในอนาคตเราอาจจะประดิษฐ์เป็นเรือที่มันลอยน้ำได้ด้วยขึ้นบกได้ด้วยอากาศได้ด้วยนะครับในอนาคตข้างหน้าของเพื่อนนะครับตบมือให้เพื่อนหน่อย อ้าวนี่กลุ่มหนึ่งครับกลุ่มสุดท้าย กลุ่มสุดท้ายเชิญ สาวๆ คือแมงอะไรไม่รู้
แมลงสาบ
เราต้องมาฟังเขาอธิบายฟังครับ มาเลย อธิบายให้เพื่อนฟังว่ามันคืออะไร
ก็คือรถคันนี้นะคะชื่อว่ารถทีมค่ะหน้า
รถทีม
ตาดูธรรมดาธรรมดาใช่ค่ะเพราะมันธรรมดา นั่นแหละ แล้วก็รถคันนี้นะคะสองหัวตัวนี้ค่ะ สามารถบินได้ด้วยการเหมือนจรวดนะคะนั่นแหละ แล้วก็คนนั่งเนี่ยสามารถนั่งได้4 คน
แค่นี้ประมาณนี้นะครับแต่ใช้พลังงานอะไร
ไม่
เห็นเอา มันใช้พลังงานไฟฟ้านะครับรถถีบ หน้าตาที่แปลกประหลาดมีล้อสี่ล้อนะครับมันบินได้ด้วยครับมันจะบินใช้พลังงานนี้ก็เพิ่มขึ้นเหมือน ลอยปลาลอยน้ำนะครับนะ แรงบันดาลใจมาจากแมลงวันก็เห็นแมลงวันบินมาตอมข้าว ตบมือให้เพื่อนด้วยครับ นะครับจากที่เราได้ออกแบบมาแต่ละกลุ่มนะครับผลงานในจินตนาการมีจักรยานล้อโตแล้วก็รถถีบมี เฮลิคอปเตอร์หลายๆอย่างนะครับที่เราคิดกันออกมานะครับมันเป็นในเราสามารถออกแบบในอนาคตก็ได้นะครับในอนาคตข้างหน้าอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ที่เราออกแบบมานะครับมันช่วยให้เราเรียกอะไรสิ่งที่เราได้ในวันนี้นะครับในการเรียนรู้นี้ก็คือทำให้เราได้กระบวนการคิดเชิงคำนวณนะครับทำให้เราเป็นไงคำนวณว่าล้อมันเท่านี้มันจะวิ่งยังไงนะครับแล้วระยะทางมันจะวิ่งได้อะไรมันใช้พลังงานอะไรบ้างนะครับบางคนบอกว่าน้ำมันบางคนใช้พลังงานแสงอาทิตย์บางคนปั่นเหนื่อยเสร็จแล้วเก็บพลังงานไฟฟ้าเข้าไปแล้วก็มันสามารถไปเองได้นะครับเราเมื่อเราเหนื่อยนะครับมียานอวกาศอย่างเงี้ยมันสามารถเป็นทั้ง เครื่องบินเป็นทั้งรถได้มันกลับด้านอย่างเงี้ยนะครับ มีหลาย เรียกอะไรเรามีไอเดียหลายอย่างนะครับมาแชร์กันนะครับเป็นการออกแบบ ที่ จากเราต้องวาดในหนังสือเหมือนนะครับเป็นวิชาศิลปะวาดออกแบบแต่เรามาใช้ไอเดียคิดตัวนี้นะครับช่วยในการ ออกแบบเราให้มันดูมีมิติมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นแค่หัวโจทย์แค่ให้เราทำเป็นอะไร
เครื่องบิน
ครูตั้งโจทย์ว่า ยานพาหนะนะครับเดี๋ยววันหลัง เราจะมาทำในหัวข้อใหม่อาจจะเป็นที่อยู่อาศัยก็ได้หรือว่าเป็นอาหารก็ได้นะครับนะเป็นของใช้ก็ได้นะครับนะเอาวันนี้ เอาไว้แค่นี้ครับเอาหัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดเตรียม นักเรียนทั้งหมดระวังเคารพ
ขอบคุณครับคุณครู